นะโมอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธรรมัสสะสวากขาตาเสวเตนิทนโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธสีรติทิโนนะโมโอมาตยาราธาสรัตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตุตยาสปินะโมการาปภาเวนะวิคาชันตุปัตถวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมการาสเตเชนะวิธิมิโหมิเตชวา